สวัสดีครับ สวัสดีชาวกุมนะครับ ก็ทั้งลัคนากุมแล้วก็ราศีกุมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปิดฟ้าส่องดาวนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น คลิปคำพยากรณ์ประจำเดือนเมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันแล้ว เป็นเดือนแห่งมหาสงกรานต์นะครับ ซึ่งก็ตรงกับวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับ เป็นวัน เริ่มต้นของปีใหม่แห่งนครสยามนะครับ ซึ่งก็คือปีใหม่ไทยนั่นเอง ฉะนั้นในนามเปิดฟ้าส่องดาวนะครับ ก็ขออนุญาตกราบสวัสดีปีใหม่ ส่งแรงใจมอบแรงบุญ ฝากไปถึงทุกๆท่านนะครับ ทุกๆกำลังใจที่คอยเชียร์ แล้วก็สนับสนุนนะครับ ผู้ติดตามทุกๆท่าน เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ บุญใดที่ข้าพเจ้าได้เคย เพียรสร้างสั่งสมมาก็ขอให้ถึงแล้วแก่พวกท่านนะครับ ทุกๆคนกันด้วยนะ ขอให้กลายไปเป็นแรงบุญอุ้มชูและเกื้อหนุนผลักดัน นำพาความเจริญมาสู่ตัวของพวกท่านเองนะครับ บังเกิดโชคบันดาลลาภ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ทั้งพระเคราะห์เสนียดจันไรต่างๆ ก็ขอให้มารายหายสิ้น ไปทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ เอาละก็กลับเข้ามาสู่เนื้อหาของคำพยากรณ์กันต่อนะ อี พี นี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของ ราศีกุมนะครับ แต่ว่าผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงระหว่างของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมของทุกๆปีเนี่ย ซึ่งก็คือคนราศีกุมก็สามารถที่จะดูแล้วก็อ้างอิง จากคำพยากรณ์ใน อี พี นี้ได้เช่นกันนะครับ และสำหรับชาวกุมในเดือนเมษายนนี้นั้นนะครับ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวลัคกี้ของพวกคุณนะ เป็นดาวแห่งโชคแห่งลาภ ก็ได้โคจรย้ายเรือนข้ามเข้ามาจากทุสถานภพเข้าสู่เรือนชะตาเกิดของพวกคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานู้นแหละ เมื่อหนึ่งในสามตรีเทพนะครับ ที่เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ เทพเจ้าแห่งโชคลาภ เดินทางเข้ามาสถิตอยู่ที่ตัวของคุณ จะทำให้ชะตาชีวิตของชาวกุมมีการเปลี่ยนแปลงไปมากเลยล่ะครับ อะไรที่มันเคยติดติดขัดขัดเป็นกังวลแก้ไม่ตก ก็จะเริ่มคลี่คลายลงด้วยตัวของมันเอง โดยเฉพาะเรื่องของเงินของทอง เดือนนี้คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลง ทางด้านการเงินอย่างชัดเจนที่สุดแล้วล่ะครับ และดาวการเงินก็คือดาวพฤหัสก่อนหน้านี้นะครับ ดาวพฤหัสอยู่ที่เรือนวินาศ อยู่กับดาวพระเสาร์ในทุสถานภพนะครับ เล็งเข้าไปสู่เรือนอริ เครียดมากกับค่าใช้จ่ายนะครับ ทั้งภาระหนี้สินระยะสั้นระยะยาว แล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนตัว ทั้งเรื่องของทางบ้านทางครอบครัวที่อยู่อาศัยด้วย โดยเฉพาะกุมภาแล้วก็มีนาที่เพิ่งจะผ่านมานะ กลุ่มของเนี่ยดาวศุกร์ดาวพุธแล้วก็ดาวพระอาทิตย์ กลุ่มกันอยู่ที่ทุสถานภพก็คือเรือนวินาศแล้วก็ผ่านเข้ามาทับที่ตัว ค่าใช้จ่ายเพียบครับ คุณจะหมุนเงินจนตัวเป็นเกลียวเลยล่ะนะลองมองย้อนกลับไปดู แต่พอย้ายเข้ามาเดือนเมษายนนะกลุ่มของดาวเหล่านี้ ก็ได้ออกจาก เรือนชะตาเกิดเข้าไปอยู่ที่เรือนการเงินนะครับ ในขณะที่ดาวการเงินเองก็โคจรเข้าทับตัวการเงินจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดก็ต้องบอกแบบนี้แหละครับ จะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินการทองไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็ล้วนแต่จะส่งผล feedback กลับมาในรูปแบบของผลกำไรและก็รายได้การตอบรับเป็นอย่างดีอย่างน่าพึงพอใจนะครับจะขายจะขายจะลงทุนอะไรก็ล้วนแล้วแต่จะเกิดผลมีกำไรตอบแทนกลับมา ดาวพฤหัสนั้นนอกจากจะเป็นดาวโชคลาภ แล้วก็ยังเป็นดาวเงินทองด้วยนะครับ นอกจากนั้นดาวพฤหัสยังเป็นดาวบุญใหญ่ให้การคุ้มครองแก่เจ้าชะตาด้วย อ่าแล้วก็ยังรวมไปถึงเป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่ความรู้สติปัญญานะครับการที่ดาวพฤหัสโคจรเดินหน้าเข้ามาทับตัวเนี่ย หรือทับลัคนาจุดเกิดนั้น สติปัญญาความคิดความอ่านไม่ว่าจะเป็นน้องๆหนูๆที่กำลังเรียนเขียนและก็อ่าน หัวจะไบรท์มากนะครับช่วงนี้ เรียนจะรู้เรื่องจะไปได้เร็วนะหากมีการสอบแข่งขันก็จะทำผลงานออกมาได้เป็นอย่างดีอย่าง เป็นที่น่าพึงพอใจ สำหรับคนที่ทำงานเองก็เช่นกันนะครับการมองลู่ทางธุรกิจหรือว่าการอ่านเกมทางการค้าการขายการงานเนี่ย จะโล่งโปร่งสบายมากมีโปรเจกต์มีไอเดียผุดเต็มไปหมดนะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงชาวกุม นะอาจจะได้เข้าไปศึกษาหาองค์ความรู้อะไรบางอย่างที่มันใช้ในการสร้างอาชีพหรือว่าหารายได้เกิดผลนะครับหรือมีงานในแนวใหม่ๆเข้ามาให้ได้ลองทำได้ลองศึกษาได้ลองเรียนรู้นะครับและที่สำคัญไอ้งานตัวนี้อนาคตสวยงามแน่นอนครับ ก็เป็นว่าดาวพฤหัสเข้ามาทับตัวนั้นได้ทั้งองค์เกณฑ์นรเกณฑ์แล้วก็อุดมเกณฑ์จะให้คุณประโยชน์ต่อชาวกุมอย่างมากมายมหาศาลนะครับคุณลองเอาไปสังเกตดูเถอะ นะดวงการงานการเงินของคุณจะปรับตัวดีขึ้นมาก มันมักจะมีลู่ทางใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆนั่นแหละครับมีคนยื่นโอกาสทางการงานการสร้างรายได้เข้ามาให้ผู้ใหญ่เองก็ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนโอ้ยเอาเป็นว่าเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับชาวกุมสตังเพียบครับ โอกาสมันจะมาอย่างกับหาฝน <laughs> ก็ต้องบอกแบบนี้แหละครับคุณเอาให้ทันก็แล้วกันนะเป็นช่วงนาทีทองของพวกคุณ ช่วงต้นๆเดือนนะครับประมาณวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่หกเนี่ยเป็นช่วงปรับสมดุลใหม่นะครับดาวพฤหัสเพิ่งจะยกย้ายเข้ามาทับตัวใหม่ๆความวุ่นวายเองก็ยังคงมีอยู่นะครับมันมีความแปรปรวนความไม่แน่นอนอยู่ดาวพระอังคารอยู่กุมกันกับดาวพระราหูในเรือนพันธุ ได้เป็นคู่ธาตุลมนะครับ อารมณ์เองก็ไม่ค่อยที่จะมั่นคงนะครับช่วงต้นเดือนอ่อนไหวง่ายกับสิ่งที่เข้ามายั่วยุหรือว่ากระตุ้น นะครับ ด้วยก่อนหน้านี้ดาวพระราหูซึ่งก็คือดาววาสนานี่แหละ ที่อยู่ในเรือนพันธุนั้นมีกำลังเป็นนิจก็คืออ่อนกำลังนะครับ ท้อแท้เหนื่อยหน่ายกับภาระหน้าที่ที่ตัวเองนั้นแบกรับอยู่ แต่พอดาวพระอังคารเนี่ยโคจรเข้ามากุมร่วมด้วยนะครับ พระราหูก็เป็นดาวธาตุลม พระอังคารเองก็เป็นดาวธาตุลม กลายเป็นว่าเป็นดาวร่วมคู่ธาตุลมทำให้กำลังของพระราหูนั้นกลับฟื้นคืนขึ้นมานะครับ มีความมุ่งมั่นเกิดความทะเยอทะยาน มีเป้าหมายขึ้นมาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าอยากจะทำไอ้นั่น อยากจะทำไอ้นี่ กับเป้าหมายชีวิตก่อนหน้านี้ที่เคยตั้งเอาไว้ก็เช่นกันนะครับ คุณจะมีความมุ่งมั่นอยากจะทำให้มันสำเร็จโดยเร็ว คือเอาง่ายๆ ถ้าเสกได้ก็จะเสกเอาเลยล่ะ <laughs> เออไม่ต้องมานะทำแบบเก็บหอมรอมริบหรือว่าทำไปทีละขั้นทีละตอนอยู่แบบนี้ และด้วยดาวพฤหัสที่เข้ามาทับตัวนั้น ท่านจะดลบันดาลให้เกิดนะสิ่งดีๆขึ้นกับชีวิตของคุณ ฉะนั้นอย่าได้แปลกใจหากช่วงจังหวะณตรงนี้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่หรือจุดที่คุณยืนอยู่นั้น มันยังไม่ดีพอ มันน่าจะทำอะไรได้เยอะกว่านี้ มันน่าจะพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้ คนอื่นๆ คนรอบๆตัวเขาก็ทำได้แล้วทำไมตัวคุณเองจะทำไม่ได้ล่ะนะครับ แล้วก็มากดดันตัวเองอีกล่ะ เอานะครับ เครียดเองวุ่นวายเองนี่แหละครับ ถึงบอกว่าช่วงต้นๆเดือนนั้น มันอาจจะมีความจุกจิกกับตัวเองอยู่บ้าง และสิ่งที่ผมอยากจะเตือนกับชาวกุมเอาไว้ก็คือนะครับ ช่วงนี้อย่าพยายามไปมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าหรือว่าเจ้านายครูบาอาจารย์นะครับ อย่าพยายามไปปีนเกลียว อย่าพยายามไปดื้อ เพราะว่าการที่ดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนของพระราหูนั้น มันทำให้กำลังของดาวราหูก็ไปถึงดาวพฤหัสด้วย จึงต้องเตือนในเรื่องของการใช้อารมณ์เหนือนำเหตุผลอยู่นะครับ แม้แต่กับคนรักคู่ครองเองก็เช่นกันนะครับ ถ้ามองในมุมของดวงดาวผมมองว่าเขาเหล่านั้นส่งเสริมแล้วก็ support คุณดีอยู่นะ แต่ด้วยความมุ่งมั่นช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะเยอะนะของชาวกุมนะ จะทำอะไรไปก็อยากที่จะให้มันเออเกิดผลเลยทันทีนะ ไม่อยากจะรอ มันจึงอาจจะทำให้อารมณ์ของคุณนั้นค่อนข้างที่จะเกิดความจุกจิกได้ง่าย แล้วมันจะสื่อออกมาทางวาจาทางภาษา เมษายนเนี้ยดาวพระพุธท่านเดินเร็วมากนะครับ มุ่งตรงเข้าหาพระราหูอย่างเดียวเลย ก็คงต้องบอกว่า พยายามปากให้หนักเข้าไว้นะครับ คำพูดใดก็ตามนะครับ ที่มันพูดออกมาแล้วเนี่ย มันเป็นชนวนในการเกิดความขัดแย้งต่างๆนานา ก็ควรจะหลีกเลี่ยงให้เป็นดีที่สุด หากมันเกิดเหตุขึ้นมาแล้วผลเสียมันมีแต่จะเกิดขึ้นกับตัวชาวกุมนั่นแหละ โชคลาภที่คุณพึงที่จะได้พึงที่จะได้รับ มันก็จะอาจจะหลุดลอยหายไปหรือถูกลดทอนลงไปให้ต่ำให้น้อยลงไป และที่สำคัญปัญหานะครับ มันจะไปบานปลายเอาช่วงปลายเดือนเข้านู่นแหละ แล้วก็ยาวไปจนถึงพฤษภามิถุนา ซึ่งมันก็เป็นช่วงเดือนแห่งนาทีทองของคุณอย่างที่ได้บอกได้กล่าวไปแล้ว มันจะเกิดผลเสียอย่างมากมายต่อชาวกุมเลยผลที่ควรจะได้มันกลับจะไม่ได้ นะครับ ควรจะหลีกเลี่ยงให้ได้ให้เป็นดีที่สุดนั่นแหละครับ อย่างที่ได้เตือนไปแล้ว เดี๋ยวพอเข้าพฤษภาคมเดี๋ยวผมก็จะมาเตือนอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเกณฑ์นี้มันจะเกิดช่วงประมาณสิ้นสิ้นอ่าปลายปลายเดือนสิ้นสิ้นเดือน แต่ว่า เหตุการณ์เนี่ยมันจะเริ่มก่อไปจากต้นต้นเดือนนี้แหละ แต่ในทางกลับกันนะครับ ด้วยดาวพระพุธดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวพระอาทิตย์ที่เดินเกาะเกี่ยวกันไปอยู่ณขณะนี้ หากคุณเลือกที่จะใช้คำพูดเป็นนะครับ จะยิ่งทำให้เกิดโชคบันดาลลาภต่อตัวของพวกคุณเองอย่างคาดไม่ถึงเลย เหตุผลก็เพราะว่าดาวพระศุกร์กับดาวพระพุธที่ท่านเกาะเกี่ยวกันมานั้น ท่านเป็นดาวคู่เสน่ห์คู่การค้าคู่เจรจานะครับ ในขณะเดียวกันดาวพระอาทิตย์กับดาวพระศุกร์เองก็เป็นคู่สมพลคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธเองก็เป็นคู่วิชาการนะครับ มีหลักการในการคุย ก็เป็นว่านะถ้าคุณเลือกใช้คำพูดเป็นนะครับ แล้วก็รู้จักที่จะอดทนอดกลั้นกับคำพูดบางคำพูดที่อยากจะพูดออกมาให้ได้นะ ชีวิตของคุณการงานของคุณการเงินของคุณจะสบายมากจะรื่นไหลมากในช่วงจังหวะเดือนเมษายนนี้นะ มีแต่คนจะช่วยเหลือแล้วก็ให้ความอุปถัมภ์ ส่วนในเรื่องของการเงินเองก็เช่นกันนะครับ ช่วงต้นๆเดือนประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่หกรายจ่ายก็ยังคงมีอยู่ ขนาดไม่อยากจะจ่ายแต่ใจมันก็ไม่ยอมนะครับ เออมันอยากจะได้มันอยากจะมีเหมือนคนอื่น มันอยากจะเป็นแบบเขานะ เป็นรายจ่ายที่ใจนั้นมันสั่งมา <laughs> นะ แต่พอเลยผ่านพ้นเข้าไปวันที่เจ็ดเป็นต้นไปแล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะปรับตัวดีขึ้นเองนะครับ คุณก็จะเริ่มควบคุมอะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่างได้ขึ้นมา การงงการงานที่มันมีความขัดแย้งจุกจิกก็จะเริ่มหายไป การงานหลายๆภาคส่วนก็จะเริ่มควบคุมได้นะครับ เริ่มที่จะมีคนให้การสนับสนุน การเงินเองค่าใช้จ่ายก็เริ่มที่จะควบคุมได้เหมือนกันนะครับ อะไรที่มันไม่จำเป็น คุณก็จะเริ่มหักห้ามใจได้มากขึ้น แต่ด้วยดาวพระเสาร์ที่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนวินาศเล็งเข้าไปสู่ภพอริ แล้วก็ดาวพระเสาร์ก็ยังตีโกนถึงดาวพระราหูที่อยู่ในเรือนพันธุนะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับผู้ที่มีหนี้สินในระยะยาวๆมันก็ยังคงเป็นเงาติดตามตัวคุณอยู่ต่อไป <laughs> นะ แต่ด้วยดาวพฤหัสที่เข้ามาทับตัวนั้นนะครับ รายรับหรือว่าการหาเงินเข้ากระเป๋าของคุณนั้นจะมีมากขึ้นเป็นสองเท่าสามเท่า ดังนั้นรายจ่ายพวกนี้ก็จะเบา เบาใจโล่งใจสบายใจขึ้นมากนะครับ ทั้งรายรับแบบปกติทั้งรายรับแบบที่มาจากหลากหลายช่องทาง โอ้ยมันสะพัดมากนะครับนะคนรอบๆข้างของคุณเองก็จะนำพาโอกาสดีๆเข้ามาให้กับคุณ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การร่วมหุ้นลงทุนใดก็ตามกับหุ้นส่วนนะครับ ในเรื่องของเงินเงินทองทอง ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่นะ อย่าไปให้ใจกับใครมากเสียจนเกินไป มันมีเกณฑ์โดนเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของการเงินการทองอยู่ ถ้าคุณไปสงสารคนหรือว่าไปเห็นใจคนที่คุณไม่ควรจะสงสารหรือว่าไม่ควรจะเห็นใจนะครับ คุณนั่นแหละจะเป็นผู้เสียเปรียบจะเป็นคนลำบาก อีกอย่างคุณจะลำบากในระยะยาวด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นคนในครอบครัวก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าเรือมันล่มอยู่ในหนองนะ โดยเฉพาะช่วงกลางๆเดือนนะครับ ประมาณวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ ดาวพุธกับดาวพระศุกร์ย้ายเข้าไปสู่เรือนสหัชชะ สังคมการเดินทางการติดต่อนะ อาจจะได้รับการติดต่อหรือว่า ได้เข้าไปดีลงานอะไรบางอย่างบางประการกับกลุ่มสังคมเพื่อนเก่าๆนะ หรือว่าอาจจะได้เดินทางไปในที่เก่าๆที่เคยไปมาแล้ว หลายคนอาจจะได้กลับไปทำงานเดิมนะครับ ที่เคยทำค้างคาเอาไว้ พอขยับข้ามเข้ามาวันที่ สิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งก็คือเข้าช่วงปักหลังของเดือนนั่นแหละ ดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้ามาอยู่ที่ราศีเมษเป็นมหาอุดร้อนแรงที่สุดในรอบปีนะครับ เป็นช่วงวันแห่งมหาสงกรานต์นะ ก็อาจจะได้เริ่มงานใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆ จะมีผู้นำไม่ว่าจะเป็น เจ้านายนะครับ หัวหน้าหรือว่าคู่ครองก็ตามแต่อาจจะได้รับการมอบหมายงานหรือว่าหน้าที่สำคัญสำคัญให้ทำหรืออาจจะได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆกับหุ้นส่วนใหม่ๆนะครับ เป็นช่วงที่ชาวกุมนั้นจะฮอตมาก เออ มีเพื่อนใหม่ๆแปลกหน้าแปลกตาเข้ามาหาเข้ามาตีสนิทเยอะมากเลยครับ หรืออาจจะได้ร่วมงานอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคนรักเป็นโปรเจกต์ความมั่นคงทางอนาคตของครอบครัว ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็เป็นว่าช่วงกลางๆเดือนนะ โอกาสใหม่ๆจะถูกเปิดออกกว้างมาก ดาวพระอาทิตย์ดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวพระพุธไปอยู่ในเรือนสาชะ สังคมเยอะนะครับ เกี่ยวข้องกับคนเยอะมากชาวกุมในช่วงจังหวะนะตรงนี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันยิ่งจะเป็นคุณแล้วก็เป็นผลดีต่อตัวของชาวกุมนั่นเอง เพราะว่าโอกาสดีๆมันจะมาด้วยกับคนกลุ่มนี้แหละครับ มันจะมากับคนเหล่านี้แหละ ยิ่งโอกาสของคุณมากนะครับ สังคมของคุณเปิดกว้าง โชคลาภของคุณก็จะมีมากด้วยนะ ก็เป็นว่านะครับ คุณจะโดดเด่นแล้วก็ฮอตมากเนาะ จนบางทีเนี่ยถึงกับมีคนอิจฉาเลยนะครับ หรืออาจจะมีมารเข้ามาผจญในช่วงจังหวะกลางๆเดือนก็เป็นไปได้นะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการดราม่าสักนิดหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับว่า เออมันน้อยใจมันน้อยใจกับตัวเองนะว่า ไอ้เราก็ทำเต็มที่แล้วนะ มันก็ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะ แต่ทำไมมันถึงยังไม่ดีพอสำหรับคนบางคน ทำไมบางคนถึงมองเราในแง่ลบๆอยู่ หรือว่ามันต้องทำให้ดีมากกว่านี้หรอ ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ อย่าไปสนใจ อย่าไปใส่ใจอะไรมากนัก มันรั้งแต่จะ ไปบั่นทอนจิตใจของตัวคุณแล้วก็ไปลดทอนความสำเร็จของตัวคุณลงนะครับ ดาวพระศุกร์เป็นประนะครับ ก็ขอให้มั่นคงตั้งใจทำตามแผนงานเดิมของคุณเอาไว้ พระเกศอยู่ที่เรือนสุภะเร็งเข้าเรือนสาชะเอาความดีเข้าสู้นะครับ เอาความขยันเข้าว่ากัน แล้วสุดท้ายทองมันก็ยังเป็นทองนั่นแหละครับ ผลของงานมันจะเป็นตัววัดเองว่าค่าของคุณนั้นมันสูงเพียงใดนะครับ หลายคนได้กลับไปทำงานเก่าๆนะ งานเดิมๆงานที่มันเคยมีปัญหา งานที่คนอื่นนั้นเขาทำไม่ได้เขาแก้ไม่ได้นะครับ อาจจะท้าทายคุณอยู่สักนิดนึงนะ แต่คุณจะจัดการมันได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญการเฉิดฉายหรือว่าการฉายแววครั้งนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้มีอำนาจ มีอิทธิพลเขาจับตามองดูคุณอยู่นะครับ ก็ขอให้ตั้งใจทำนะ พอสำเร็จขึ้นมาสถานะของคุณจะถูกยกสูงขึ้นทันทีก็ต้องบอกอย่างนี้แหละครับ แต่จุดที่มันเป็นเรื่องดีๆก็คือนะ มันก็พอจะมีอยู่ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรติดขัดอะไรก็จะมีคนคอยสนับสนุนคุณคอยช่วยเหลือคุณ คอยเป็นที่ปรึกษาให้คุณอยู่นะครับ กลางๆเดือนมีเกณฑ์สังสรรค์จัดปาร์ตี้กันบ่อยมากนะ ดาวพฤหัสทับตัวดาวแห่งความอุดมสมบูรณ์ ดาวพระอังคารเองก็เป็นปากปากไปอยู่กับดาววาสนาก็คือดาวพระราหูนะครับ เรื่องของการอยู่การกินเนี่ยโอ้ยไม่ต้องพูดถึงหรอกครับ เพื่อนเยอะคนรู้จักแยะ เดี๋ยวกลุ่มนั้นก็มา เดี๋ยวกลุ่มนี้ก็มา ระมัดระวังน้ำหนักขยับขึ้นหน่อยนะครับ ให้ดวงชะตาขยับขึ้นก็พอเนาะ น้ำหนักเอาคงไว้เท่าเดิมเป็นดีที่สุด เออ ฝันร้ายของผู้หญิงนะจ๊ะ สุขภาพเนาะ โรคเครียด อืม ก็ยังคงมีอยู่ สมองใช้งานเยอะเกินไปหน่อยนะครับ ประกอบกับเวลานอนเวลาพักผ่อนนั้นมันไม่เป็นระบบมันไม่เป็นเวลา หัวมันจะออกตื้อๆหรอก ทำให้อารมณ์มันหงุดหงิดง่าย อารมณ์มันนอยบ่อยๆช่วงนี้นะ เส้นเลือดความดันนะครับ ปวดหัวฝั่งเดียวหรือปวดหัวไมเกรนเนี่ยมันก็ส่งผลอยู่ ใครที่ก่อนหน้านี้นะครับ เคยท้องไส้ปั่นป่วนไม่สบายนะครับ ระบบย่อยอาหารมีปัญหาพวกโรคกระเพาะมีปัญหา เดือนนี้อาการจะดีขึ้นนะ แต่ด้วยเกณฑ์ปาร์ตี้สังสรรค์บ่อยเนี่ยนะ จึงต้องระมัดระวังอยู่ เพราะยังไงเขาก็ยังคงไม่แข็งแรงขึ้นมามากถึงแม้ว่าเขาจะดีขึ้นมาก็ตาม ส่วนเรื่องของคู่ครองนั้นนะครับ ปัตตานิเป็นกระดุมพระ ปัตตานิไปเป็นสหัชชะนำซ้ำดาวปัตตานิก็ยังเป็นมหาอุดอีก ก็ต้องบอกว่าคู่จะนำพาโชคลาภนำพาโอกาสดีๆทางการเงิน แล้วก็การงานเข้ามาสู่ตัวของคุณนะครับ เขาจะเข้ามาเป็นผู้นำหรือว่าเป็นผู้ริเริ่มไอเดียอะไรใหม่ๆ หรือเข้ามาผลักดันให้งานของคุณนั้นมันลุดหน้าไปได้ ก็มีปัญหาอะไรติดขัดตรงไหนก็เขาก็พร้อมที่จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนคุณเป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตไปแบบเร็วๆกันเลยเนาะ ส่วนคนโสดนั้นนะครับ ปุตตะไปเป็นอุดมเกณฑ์อยู่ในเรือนศาสตร์ชาปัตตานีก็ยังคงเป็นมหาอุดอยู่ เนื้อหอมครับ มีแต่คนอยากเข้าหาอยากจะ เสนองาน ดังนั้นนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ประมาณวันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยก็คือช่วงปักหลังนี่แหละ อาจจะมีช้อยใหม่ๆเข้ามานะครับ ก็ให้ระมัดระวังตัวเองให้ดี มันจะเกิดปัญหาในภายหลังได้นะครับ ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับในจุดนี้ ส่วนคนโสดนั้นนะครับ คู่แท้หรือว่าคนที่เขาเข้ามาอย่างจริงใจเนี่ย เขาจะเป็นในลักษณะดูดีนะ หยิ่ง เออทำมากกว่าพูดใจใหญ่นักเลงพอนะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่มีลักษณะคารมดีๆนะครับ เข้ามาพูดมากกว่าทำเน้นเร่เหลี่ยมนะครับ โอ้ สร้างความสนุกสนานเฮฮาพูดเก่ง ระมัดระวังเอาไว้นะครับ ก็ขอฝากกันเอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ชาวกุมอย่าลืมฝากนะครับ ยังไงก็รบกวนกดไลค์ ซับสไครบ์ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับกับผมด้วยนะครับ หากจะ ช่วยแชร์ให้ด้วยก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ก็ขอให้เจริญเจริญกันเลยนะ เดือนนี้เดินทางบ่อยนะ ชาวกุมก็ขอให้ระมัดระวังกันสักนิดหนึ่ง ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสท่านจะเป็นดาวบุญใหญ่คอยคุ้มครองชะตาอยู่ แต่ว่าความไม่ประมาทก็ยังเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เน้นย้ำเรื่องปากนะครับ ความขัดแย้ง ระมัดระวังให้ดี เลี่ยงไล่เป็นดีที่สุดนะครับ สวัสดีครับ